สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาแกะกล่องนะครับ เครื่องเทสแบตเตอรี่ ตัวนี้จะเป็นการวัดค่า CCA นะครับของแบตเตอรี่ จริงๆมันจะวัดการทำงานของไดชาร์จได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแกะก่อนนะครับ ก็ทางร้านที่จัดส่งมานะครับ ก็แพ็คใส่ถุงนะครับ แพ็คแบบง่ายๆใส่ถุงก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าตัวเครื่องเขาอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะครับ ครับสำหรับเครื่องนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับไมโคร 500 ถ้าเพื่อนๆที่เคยเห็นนะครับ ยี่ห้อนี้มันจะมีอีกรุ่นที่เป็นรุ่นจอสีดำนะครับ เป็น LED ที่คือไม่ใช่จอสีนะครับ ตัวนั้นมันจะวัดแบตลิเธียมไม่ได้ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของการวัดแบตลิเธียม แล้วก็จอจะเป็นสีนะครับไมโคร 500 นะครับสำหรับตัวนี้ก็สเปคข้างกล่องนะครับแกะออกมานะครับ จะอยู่ในถุงกำมะหยี่ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงตอนเทสเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็จะมีคู่มือให้ด้วย